ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิดทางช่อง7นะครับท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิดออฟ i ิเชียลครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เสียงมันเพาะเนอะใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นกองในเรือมังกรกองในเรือครับที่ไว้แข่งเรือมังกรนะครับโหนี่คือใหญ่มากคือลูกนี้คือประมาณวานึงอ่ะได้ครับเมตรห้าสิบเมตรห้าสิบอ่ะครับก็ไม้ท่อนเดียวโอ้ยังลูกนี้เท่าไหร่พี่ลูกนี้อยู่ที่สามแสนสามแสนครับผมผมมีลายอนุมานด้วยอนุมานเขียนลาย ลูกนี้ใหญ่มากพี่พวกต้นไม้เนี่ยพวกนี้ยจะเป็นไม้เก่าต้นไม้ต้องมีอายุ150ปีขึ้นไปถึงจะได้ไซส์ขนาดนี้ถึงจะมีขนาดนี้แล้วแกะสลักแบบนี้ปิดทองครับนะครับสีแดงปิดทองอย่างนี้ขายประมาณเท่าไหร่ครครึ่งล้านอย่างอย่างลูกนี้จะตอนนี้จะมีสีดํากับสีแดงอ๋ออันนี้อันนีุ้้ยอันนี้สวยอันนี้มันดูเก่าอ่ะครับลูกนี้ลูกนี้จะตั้งแต่รุ่นอุ้ยมีวงมอะไรด้วยคุณตานะครับท่านสร้างไว้ สร้างไว้ประมาณ20-30ปีละท่านก็บอกไม่ไม่ไม่ขายาไม่ขายลูกนี้ก็จะมอบให้เป็นสม,สมบัติของชุมชนก็คือทําเหมือนให้รู้ว่าเรามีกลองที่ดีกลองอที่ดีมาจากไม้ทั้งต้นครับอโอ้โหเรียกว่าลูกใหญ่ลูกน้อยลูกอะไรเต็มไปหมดนะฮะขายทรงออกอะไรด้วยครับฟังแล้วก็ขลังเหมือนนะเรื่องของเรื่องกรองเขาต้องไหว้ครูด้วยอง,องมีไหว้ครูผู้ผลิตนะครับเป็นคนไหว้ออฉนนั้นกลองเนี่ยเหมือนมีครูไปตั้งแต่ที่ร้านนี้แล้ว นี่เห็นมีพมงรพมอะไรด้วย <c oughs> อ๋อเอาละวันนี้นะครับผมได้ของที่ระลึกไปในงานแต่งงานแล้ว <c oughs> อายล่ะขอบคุณนะครับท่านอวิจิตนะครับรองนาย,ยกอบอตอเอกร,ราชป่าโมกอ่างทองขอบคุณครับ<ผ>มแม่พิคิดขอบคุณมากนะครับ,รบผมคผมขออนุญาตถ่ายรูป ตกใจแลยก็ตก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 ใจแกนี่แหละแคจะมาจ,จัดจัดจับทำไมนี่กำลังเพลินเลยปันสวยใช่ไหมตกใจอะไรเนี่ยอุตส่าห์ไปแต่งตัวมาใหม่เออู็ุปากเหรอ,อเฮ้ยไม่ได้แต่ชอบอะไรก็ไม่มรู้อุ <ลง S 2> อ้ยส้มเลยลมที่ห้องน้ำปา,ปากไปโดนตะไคร่ที่ปึงตะไคร่เป็นเทรนใหม่ <c oughs> บ้าหรือไงเทรนเกาหลีสีเขียวแบบอ่อนๆน่าจุกพูดล้มแล้วแต่งไปไหนเนี่ย ขาเสร็จจากงานนี้ไงหนูไปงานแต่งเพื่อนวันนี้รับสองจ็อบอ๋องานแต่งเพื่อนเฮ้ยพี่ก็ไปงานแต่งเพื่อนเฮ้ยามจริงจริงงานแต่งใครงานแต่งไอ้แม็กอ้าวงานเดียวกันนะสิอ้าวแล้วแกอะไรแกจะเป็นเพื่อนไอ้แม็กรอก็มีอะมันเป็นเพื่อนหนูเอาเหรอไอ้แม็กเป็นเพื่อนพี่เอางี้ฮะงั้นเดี๋ยวเราหาหากรองอะไรสวยๆไปฝากพวกมันมันจะได้แบบสองคู่กันเออดีๆเหมือนกันแล้วเราไม่ต้องไปต้องไม่ต้องไปซื้ออะไรอีกแล้ว โอเคป่ะไปเลยสุดยอดมาหมู่บ้านกล้ไปเลยไปหะโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเลยเขาไปแห่นะเขาไปแห่นาจัดก็เหรอ หนูได้เลยเอาอันนี้เลยอันนี้เหรองั้นพี่เอานี้ดีกว่ามาบ้านเราเอากองไปงยี ling อะไรหัถามว่าเราเอาเยอะขนาดนี้จ่ายสั่งเขายังตังใครคนใหญ่ไม่ไม่ไม่ใหญ่ไม่ต้องหนึ่งสองสามไปยุูเอาเยูขายเลย へえ。<Yeah. S 2> <laughs>